ว้าว ได้ตัวหนึ่งนะครับ ว้าวนี่ครับได้อีกหนึ่งตัวนะครับ อร่อยมากครับ สวัสดีครับเดี๋ยวผมโจโฉนะวันนี้นะผมก็พาทุกคนนะครับเข้ามาอยู่ในป่านะครับซึ่งป่าบริเวณแถวนี้นะครับก็จะมีลำธารมีน้ำไหลนะครับซึ่งในน้ำในลำธารพวกนี้เนี่ยก็จะมีปลาเยอะมากๆเลยนะครับวันนี้เนี่ยผมก็เลยอยากจะพาทุกคนนะครับมาเดินตกปลากันนะครับดูซิว่าผมจะสามารถตกปลาได้หรือเปล่าแล้วก็วันนี้เนี่ยอุปกรณ์ของผมเนี่ยเป็นแค่เบ็ดไม้ธรรมดานะครับไม่ได้เป็นเบ็ดฝรั่งหรือว่าเป็นเบ็ดแบบมาตรฐานนะครับผมจะใช้แค่เบ็ดไม้ในการตกปลานะครับดูซิว่าวันนี้เนี่ยผมจะตกได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปลุยไปหาเบ็ดไม้แล้วก็ไปตกปลาพร้อมๆกันเลยครับ เอาละผมเลือกที่จะใช้ ก้านของใบเต๋านะครับทำเป็นคันเบ็ดนะครับ เพราะว่า ก้านของ ต้นเต๋าเนี่ยนะครับ หรือว่าใบเต๋าเนี่ยมันจะมีความยืดหยุ่นนะครับแล้วก็เวลาเราตก ไปเนี่ยเวลาปลากินเนี่ยมันก็จะ มันก็จะมีความยืดหยุ่นนะครับทำให้ เราสามารถดึงตัวปลาออกมาได้โดยที่เบ็ดไม่หักนะครับแล้วก็ สายเอ็นตกปลามันก็ไม่ขาดด้วยนะครับ นี่ครับผมจะเก็บ ก้านใบไว้ชิ้นหนึ่งนะครับไว้สำหรับเป็นที่เกี่ยวสายเบ็ดนะครับ นี่เห็นไหมครับ มันจะมีความยืดหยุ่นนะครับ เวลาเราตกเนี่ยมันจะคล้ายๆกับพวกเบ็ดฝรั่งนะครับ มันจะมีคุณสมบัติความเหนียวแล้วก็ความยืดหยุ่นนะครับ โอเค มาครับเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการมัดเบ็ดตกปลานะครับหรือว่าขอตกปลานะครับ เราก็ใช้วิธีการนี้เลยนะครับนี่เห็นไหมครับสายนะครับเราก็สอดลงไปนะครับ สอดลงไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ให้เหลือสาย อ่าให้สายเลยมาประมาณนี้นะครับอ่าประมาณนี้ เห็นไหมครับ ให้สายมาถึงประมาณนี้แล้วก็เราก็จับปลายสายนะครับแล้วก็หมุนแบบนี้นะครับ หมุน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 แบบนี้นะครับแล้วก็จับปลายสายอีกด้านหนึ่งนะครับ ปลายสายนะครับ สอดเข้าไปนะครับ แล้วก็ดึง ดึงมาแค่นี้นะครับ โอเค นี่ครับ ลักษณะของ อ่า ขอที่เรามัดได้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็มันจะมีความเหนียวมากเลยนะครับยกเว้นแต่ว่าสายจะขาดอย่างเดียวนะครับแต่มันจะไม่หลุดแน่นอนนะครับ วิธีนี้ก็เป็นวิธีการมัดเบ็ดตกปลาอีกรูปแบบหนึ่งนะครับที่ ผมรู้สึกว่ามันได้ผลมากเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ มันจะไม่หลุดอย่างแน่นอนนะครับยกเว้นแต่ว่าสายของเราเนี่ยจะขาดอย่างเดียวนะครับเวลาที่ปลากินนะครับ ตอนนี้เบ็ดของผมก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา ไปตกปลากันเลยนะครับผม ลืมบอกไปนะครับผมเก็บผลไม้ป่ามาด้วยนะครับซึ่งผมไม่รู้ว่ามันคือผลอะไรนะครับแต่ ขอให้มันเป็นผลไม้นะครับ ไม่ว่ามันจะมีพิษหรือว่ามันไม่มีพิษนะครับมันสามารถที่จะใช้ตกปลาได้นะครับ ปลาจะชอบกินผลไม้ป่ามาก เพราะฉะนั้น ผมจะใช้ผลไม้ป่าพวกนี้นะครับ ในการตก นี่เห็นไหมครับเราก็แค่เสียบลงไปแบบนี้นะครับแล้วก็ เดินตกปลาไปเรื่อยๆนะครับ มาดูใกล้ๆครับผมเจอลูกงูเลื้อยเข้าไปในนี้นะครับ โอ้นี่ไง เห็นไหมครับนี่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  มาตรงนี้แล้วครับ อ่านี่นะครับลูกงูตัวนี้นะครับก็คือลูกงูลายสาบเขียวขวั้นดำนะครับงูลายสาบเขียวขวั้นดำเนี่ยก็เป็นงูพิษนะครับแต่พิษของเขาเนี่ยไม่ได้เป็นอันตรายมากนะครับแล้วก็อ่าเป็นงูที่มีพฤติกรรมที่ไม่ค่อยก้าวร้าวเท่าไหร่นะครับเวลาเราเจอเขาเนี่ยเขามักจะหนีอย่างเดียวนะครับเขาจะไม่สู้นะครับแล้วก็เป็นงูที่อาศัยอยู่ตามพื้นที่ที่มีความชื้นค่อนข้างที่จะสูงนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยเราก็มักจะพบเฉพาะในป่าที่มีความชื้นเท่านั้นแล้วก็พวกมันเนี่ยก็จะกินกบกินเขียดเป็นอาหารนะครับตัวนี้ก็ยังเป็นลูกงูอยู่นะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะปล่อยมัน ไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปตกปลาต่อละ โอ้ปลาตัวใหญ่มากครับแต่ผมดึงไม่ติดนะครับ ตอนนี้เหยื่อของผมหมดแล้วนะครับผมจะต้องกลับไปหาเหยื่อก่อนนะครับ เมื่อสักครู่ปลาตัวใหญ่กินนะครับแต่ผมดึงไม่ติด ตอนนี้นะผมมาเจอผลไม้ต้นหนึ่งนะครับซึ่งมันดูเหมือนกับว่าเป็นพวก ผลไม้ป่าต้นไทรอะไรประมาณนี้นะครับมันมียางด้วยนะครับ ผมจะเก็บพวกมันไว้เยอะๆนะครับไว้เป็นเหยื่อตกปลานะครับเพราะว่าปลาพวงหินหรือว่าปลาป่าพวกนี้นะครับจะชอบกินผลไม้มากเลยครับไม่ว่ามันจะเป็นผลไม้ที่มีพิษหรือว่าไม่มีพิษก็ตามนะครับ ผมจะเก็บไว้เยอะๆ ว้าว ว้าวนี่ครับเราได้ปลามาแล้วหนึ่งตัวนะครับโอ้ อันนี้ตัวไม่ใหญ่นะครับก็ยังเป็นขนาดตัวที่ค่อนข้างที่จะเล็กอยู่นะครับแต่ก็ถือว่าได้มาแล้วนะครับหนึ่งตัว เดี๋ยวผมจะเก็บไว้ก่อนนะครับ โอ้ ต้นไม้ล้มทับทางนะครับที่เราจะเดินไป แล้วก็ ตอนนี้นะครับมีเสียงจักจั่นร้องระงมนะครับผมคิดว่าอีกสักพักเนี่ยมีโอกาสที่ฝนจะตกนะครับเพราะว่าจักจั่นพวกนี้เนี่ยจะชอบร้องก่อนที่ฝนจะตกนะครับ เอ้า นี่ครับได้อีกหนึ่งตัวนะครับ เกือบพลาดนะครับ เพราะว่าเบ็ดของผมเนี่ยนะครับก็เป็นแค่เบ็ดไม้ธรรมดานะครับก็เลย ทำให้หลุดง่ายนะครับ เกือบจะไม่ได้แล้วนะครับ นี่นะครับก็ตัวเท่าๆกับตัวเมื่อสักครู่นี้นะครับก็ ถือว่าไม่ได้ใหญ่มากนะครับเป็นปลาขนาดกลางๆนะครับ เนี่ยผมได้อีกตัวหนึ่งแล้วครับซึ่งกล้องก็จับไม่ทันนะครับ ตกบ่อนี้ครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวไซส์กลางๆอย่างแล้วนะครับเรายังไม่เจอตัวใหญ่จริงๆเลยนะครับ ผมตกได้หลายตัวแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ผมจะปล่อยมันไปนะครับเพราะว่า มีโอกาสว่าจะเป็นตัวเมียด้วยนะครับเพราะว่าท้องมันป่องๆนะเพราะฉะนั้นผมจะปล่อยไปนะครับ ไปแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปตามล่าตัวใหญ่กันดีกว่านะครับ ดูนี่สิครับผมมาเจอหนอนตัวหนึ่งนะครับมันมีพฤติกรรมแปลกๆนะครับซึ่งผมเชื่อว่ามันกำลังพยายามเลียนแบบกิ่งไม้นะครับหรือว่าพยายามพรางตัวนะครับเพื่อให้เรามองเห็นว่ามันเป็นกิ่งไม้หรือว่าเป็นสิ่งไม่มีชีวิตนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นตัวหนอนนะครับซึ่ง รูปร่างหน้าตาก็แปลกนะครับแล้วก็มีพฤติกรรมแปลกๆด้วยนะครับ สวยมากครับเป็นหนอนที่สวยมาก โอเคเดี๋ยวเราไปตกปลากันต่อดีกว่านะครับ ว้าว ได้ตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ใหญ่กว่าสองตัวแรกนะครับ โอ้ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ โอ้โอ้ โอ้เบาเบาเบา นี่นะครับ โอ้ ทุกคนดูนี่ครับ มันดูเหมือนเป็นผลไม้นะครับแต่ ผมไม่รู้ว่ามันคือผลอะไรนะครับ เป็นสีชมพูดูน่ากินมากเลยครับ แต่ผมว่ามันน่าจะกินไม่ได้หรอกเราอย่าไปยุ่งกับมันเลยนะครับ ผมเจอลูกงูลายสออยู่ตรงนั้นนะครับ เห็นไหมครับตรงนี้ นี่นะครับ งูชนิดนี้นะครับเป็นงูที่ไม่มีพิษนะครับแล้วก็เป็นงูที่อาศัยกินปลาเป็นอาหารนะครับ วันนี้นะผมก็ตกปลาได้หลายตัวนะครับอ่า ซึ่งปลาส่วนใหญ่เนี่ยผมปล่อยไปหมดแล้วนะครับเหลือแค่สองตัวนี้นะครับ สาเหตุที่ผมไม่ได้ปล่อยสองตัวนี้ไปนะครับตัวใหญ่เนี่ยก็ปากของมันฉีกค่อนข้างที่จะกว้างนะครับตอนที่ผมดึงมันขึ้นมาจากน้ำนะครับแล้วก็ตัวเล็กเนี่ยผมเอาไว้บนบกนานเกินไปนะครับก็เลยทำให้ มันตายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปลาตัวอื่นผมก็ปล่อยไปหมดแล้วนะครับแต่ผมจะเก็บสองตัวนี้ไว้นะครับเพราะว่าผมคิดว่ายังไงมันก็ไม่รอดอยู่แล้วนะครับแต่ เราก็จะไม่ให้เสียของนะครับผมจะเอาไปย่างกินนะครับ เอาละครับตอนนี้นะครับผมก็ เอาปลานะครับไปผ่าแล้วก็เอาเครื่องในออกหมดแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยผมก็แค่เสียบไม้เข้าไปนะครับแล้วก็จะเอาปลาไปย่างนะครับ สองตัวนะครับ แค่นี้นะครับ ตอนนี้นะครับก็เนื้อปลาของผมก็สุกแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะไปหาทำเลดีๆมานั่งกินกันนะครับ ผมเป็นคนที่เวลาย่างปลานะครับผมจะชอบย่างให้มันสุกเลยนะครับคือสุกแบบสุกจริงๆนะครับอ่า จะแทบไม่เหลือความฉ่ำของเนื้อนะครับคือเนื้อแทบจะแห้งไปเลยนะครับ เพราะว่าผมอ่าป้องกันไว้ก่อนนะครับเวลาเรากินปลาดิบๆเนี่ยหรือว่ามันไม่ได้สุกจริงๆนะครับมีโอกาสที่เราจะได้รับพยาธิเยอะมากๆเลยนะครับ อือหือ โอ้ เนื้อของมันขาวมากเลยนะครับแล้วก็เนื้อมีความหวานด้วยนะครับ อือหือ อร่อยมากครับ อืม เอาละครับตอนนี้นะผมก็กินเนื้อปลาจนหมดแล้วนะครับก็ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็คงจะต้องขอลาทุกคนกันไปก่อนนะครับเพราะว่า ตอนนี้เนี่ยฟ้าก็ใกล้จะมืดแล้วนะครับอ่าแล้วก็ดูท่าแล้วเหมือนจะมีฝนตกด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับบ๊ายบาย